หลังจากฝนตกนะคะ เราก็เดินชมเมืองมาเรื่อยๆนะคะ เราจะไปหาแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็หาที่ทานข้าวเช้านะคะ แต่ปามาเจอนี้นะคะ เป็นหน้าต่างโบราณค่ะ ทัวร์ไม่ได้มีพามานะคะ อย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เป็นโกดังเก็บของนะคะ มีหน้าต่างโบราณให้ดูด้วย เห็นไหมคะ เมื่อก่อนญี่ปุ่นก็ใช้หน้าต่างอย่างนี้นะ เป็นทำมาจากเหล็กเลยนะคะ เพราะว่ามีสนิม เมื่อกี้ฝนตกแล้วก็มี snowball ลงมาแต่มันยังไม่เป็นหิมะค่ะ หนาวไม่ถึง สวยไหมคะ ก็โอเคนะคะ เนี่ย เขาก็ทำเป็นแบบ ขายของเก่า เห็นไหมคะ แล้วก็เดินมา ก็ไกลอะค่ะ จากคลองโอตารุ เดี๋ยวเรากำลังหาต่อไปนะคะ search GPS นะคะ คลิปนี้เราก็จะเดิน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  ก็มีร้านอาหาร ข้างหน้ามีหนุ่มหล่อไม่ใช่ ก็ไม่เชิงหล่อมากนะคะก็พอได้ คืนนี้นะคะ เราไม่มีที่พักหนึ่งคืน
昨日2泊で
แล้วคุณลุงทำเป็นอันนี้นะคะ handmade เห็นไหมคะ
那样不的话的，你去摸一下。
จ้ะ คุณลุงคะหนูเป็นคนไทยค่ะ คุณลุงล่อซะจีนใส่หนูเลยค่ะหนูเหมือนแล้วคะ หนูเดินตามผู้ชายอยู่ค่ะ คุณลุงกรุบกริบค่ะ เธอรู้ทางไหม บรรยากาศก็โอเคนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะบรรยากาศ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เมืองนะคะ นี่ตรงนี้เรียกตีนพวกตีนตุ๊กแกนะคะ เห็นไหมคะนั่นนะคะ เรามาช้าเกินไปมันร่วงไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ ถ้ามันยังมีอยู่มันก็จะเกาะตามบ้านตามอะไรสีสันก็จะสวยงาม เราเล่นต่อไปก่อนนะคะอ๋อที่ปาบอกคืนนี้เราไม่มีที่พัก เราจะนอนในชินคังเซ็น1คืน ไปถึงอาโอมารินะคะ แล้วต่อรถไฟชินคังเซ็นจากอาโอมาริเข้าโตเกียว เราจะเป็นคนเมืองกันแล้วค่ะ เราจะไปแว้นนะคะ เราจะไปซื้อชุดนักเรียนญี่ปุ่นใส่เที่ยวเทคผับกันนะคะ ใช่ไหมคะเจ๊ เจ๊ก็จะซื้อด้วย เจ๊บอก ซื้อป่ะ เจ๊บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากไปเที่ยวโฮสเอาอีกแล้วตบตีกันอีกแล้ว ภาค2ฉันไม่ยอมนางหรอก